สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้จะมารีวิวเครื่องสำอางจาก BisousBisous มีทั้งคอลเลกชันก่อนหน้าแล้วก็คอลเลกชันปัจจุบันนะคะ ตอนนี้หนังหน้าแย้ก็ได้ลงมาบางส่วนแล้วนะคะแต่เดี๋ยวจะลงใหม่ให้ดูบนมือของหญิงแย้นั่นเองจ้ะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่ใช้นะคะ เราก็บำรุงผิวตามปกติก่อน แล้วก็ใช้ Silky Pore Primer ปรับผิวให้เฉิดฉายค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยแก้ไขเรื่องรูขุมขนกว้าง ความหมองคล้ำ แล้วก็ความมันของผิวหน้านะคะเท่านั้นไม่พอค่ะ เป็นเกราะความสวยที่เสริมประสิทธิภาพเมคอัพให้คงอยู่ติดผิวยาวนานด้วย ถัดมาจ้า ตัวนี้เป็น Crystal Aura Super Star Volumer นะจ๊ะ ตัวนี้จะเพิ่มความ glow แบบเหนือระดับเลย มีวิธีใช้ 3 แบบก็คือใช้แบบเพียวๆไปเลยนะคะ หรือว่าใช้ผสมกับ BB ครีมในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 ในที่แย้ใช้ตอนนี้นะคะ หรือสุดท้ายค่ะ ใช้ใน Finish Look ด้วยการแต่งแต้มเนื้อครีมลงบนบริเวณหน้าผากสันจมูกคางและโหนกแก้มเพื่อที่จะไฮไลท์นั่นเองจ้ะ หลังจากนั้นจ้ะแย้ก็ลงแป้งฝุ่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการลงแป้งฝุ่นที่ดีก็คือว่าต้องลงด้วยวิธีการตบๆๆแบบนี้เท่านั้น ห้ามมีการถูเกิดขึ้นเด็ดขาดนะจ๊ะ ถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็น The White Queen Glutathione Powder Pack SPF 27 PA บวกบวกค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรบางเบา แต่ให้การปกปิดถึงขีดสุดเลย แล้วก็ควบคุมความมันเพื่อผิวขาวกระจ่างใสตลอดวันด้วยนะคะ ตัวนี้จะแบบว่าค่อนข้างบางเบานิดนึง ส่วนตัวนี้ค่ะ คอลเลคชันใหม่ค่ะ Starry Jewel Powder Pack SPF 40 ตัวนี้จะค่อนข้างหนากว่าตัวที่แล้วนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นสุดยอดแห่งปีเลย ซึ่งแตกต่างจากแป้งทั่วไปเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยสีแป้งจะขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เรามีกิจกรรมสุดพิเศษด้วยการ personalize cosmetic สลักชื่อหรือข้อความลงบนไอเทม เพื่อมอบเป็นของที่ระลึกให้กับสาวๆนะคะ เพียงซื้อสินค้าใดๆในคอลเลกชัน Starry Jewel ครบ 1,500 บาท รับฟรีทันทีค่ะ สลักชื่อหรือข้อความลงบนเครื่องสำอาง 2 ชิ้นจ้า อ่ะถัดมาเป็น blush on นะคะ เป็น Starry Jewel Trio Blusher นะคะ ตัวนี้เป็น blush on เนื้อฝุ่นเนื้อ matte นะจ๊ะ แต่ว่าให้สัมผัสแบบเนื้อกำมะหยี่เลย มี 3 เฉดสีในตลับเดียวเราก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ซึ่งแย้ชอบใช้สีอ่อนๆมาก แล้วก็เข้มๆเนี่ยเราค่อยมาลงตรงช่วงโหนกแก้มทีหลังนะจ๊ะ อ่ะ วิธีการลงแป้งเอ้ยไม่ใช่ วิธีการลง blush on ก็ไม่ขอสอนแล้วกันเนาะมันแล้วแต่คน อ่ะถัดมานะคะจะพูดถึง Glittering Love Auto Eyebrow Pencil นะคะ ตัวนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนั่นเอง ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนไทยนะคะ <laughs> คิ้วหายกันหมด อ่ะ มีโทนสีที่เหมาะสมกับคนเอเชียอย่าง light brown แล้วก็ dark brown นะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้แบบ light brown นั่นเอง แต่จริงๆแล้วถ้าแย้แบบว่าทาเข้มๆ มันก็จะเป็นอีกลุคนึงนะคะ แต่วันนี้ขอแบบเกาหลีใสๆชิลๆนะคะ ก็เลยทาแบบเบาๆบางๆนะคะ พอทาฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นฝั่งที่เป็นอะไรนะ <laughs> พู่กัน อย่างนี้นะคะในการที่จะปัดปัดปัดให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็น Love Complete Makeup Palette นะคะ ตลับเดียวอยู่กันเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้จาก Eyeshadow ก่อนละกันนะคะ นี่ อายแชโดว์อายแชโดว์ ตัวนี้เป็นอายแชโดว์ประกายมุกนะคะ มีโทนสีชมพูอมน้ำตาลส้ม มี4เฉดสีด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อฝุ่น อนูละเอียด pigment แน่น แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ และในตลับนี้นะคะก็มีเป็น blush on เนื้อฝุ่นนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูระเรื่อดูสดใส ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นเนื้อบางเบา SPF 18 นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะลองดูนะคะแยก็ลองแต่งตาแบบเบาๆชิลๆนะคะ ก็ใช้เป็นโทนสีหวานๆเป็นหลัก อ่ะถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็น Super Tattoo Pencil Eyeliner นะคะ เป็น Item of the Year เลย คือแยชอบตัวนี้สุด เพราะว่ามันแบบมันโอเคมากอะตัวนี้จะช่วยปรับลุคระหว่างวันให้ดวงตาดูกลมโตแล้วก็อ่อนหวานนะคะ สามารถใช้เป็น inner liner ก็ได้นะคะ แต่ว่าแยจำไม่ค่อยชอบเขียน inner liner เท่าไหร่แยก็เลยเขียนด้านนอก ซึ่งก็โอเคมีความสุขเวอร์นะคะ อ่ะถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นมาสคาร่านะคะ อยู่ในตลับ Love Complete Makeup Palette นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเนรมิตขนตาให้หนาแล้วก็งอนยาว เป็นสูตรกันน้ำด้วยนะคะ ยิ่งปัดขนตายิ่งงอนสวย เพราะว่าเขาเป็นขนแปรงไฟเบอร์แบบ slim ประสิทธิภาพนี่เหนือระดับแล้วก็เรียงตัวอย่างละเอียดสุดๆเลย ก็เลยทำให้เนื้อมาสคาร่าเนี่ยเกาะในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ทำให้ขนตาจับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะอ่ะถัดมาลิปสติกเลยดีกว่าค่ะ เป็นลิป ไม่ใช่ลิปสติก อันนี้ <laughs> เป็นลิป liquid นะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่ pigment แน่นมากๆ สีสันสดใสติดทนนานตลอดวันนะคะ แล้วก็ยังมีสารบำรุงให้เรียวปากชุ่มชื่นด้วยวิตามิน E อีกด้วยจ้า อ่ะแล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอลเลกชันของ Starry Jewel นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าวันนี้โชว์เป็นสีส้ม เออลองดูนะคะว่า ระหว่างสีชมพูกับสีส้ม หรือจะไฟใครจะชนะอย่างงี้ <laughs> เออแต่ก็ไม่ควรทาแบบนี้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเราเอามาผสมกันก็ได้จะได้เป็นสีพีชสวยๆอ่อนๆนะคะ อ่ะ นี่เป็นไงบ้าง เรียบร้อยแล้ว นี่ <laughs> สวย ขอบคุณBisousBisous มากค่ะ โอเคปะจุบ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 ุบ๊ายบาย